สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กนะคะเนาะวันนี้ป้าโมนาก็จะมารีวิวการแพ็คหีบห่อของพัสดุต่างประเทศนะคะเนาะ พัสดุต่างประเทศนี้ก็ใช้ชื่อนามของคุณลุงนะคะเนาะ กล่องก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะคะ กล่องแบบนี้เลยนะคะ เขาจะให้อยู่ท่าตั้งแบบนี้นะคะ กล่องแบบนี้แบบนี้ แล้วเขาก็จะมี ขอปิดหน่อยนะคะ มีที่ดึงตรงนี้ให้เรานะคะ ที่ดึงตรงนี้นะคะ นี่ลุงเพิ่งมาถึงเลยนะคะเนาะป้าโมนาเขาก็จะทำให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ ป้าโมนาก็จะเปิดให้ดูโอ้ เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ นี่ ดึงเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดึงได้ตลอดทั้งแถบเลยนะ ดูนะ เห็นไหมคะเขาดึงได้ตลอดทั้งแถบเลยนะคะเนาะ เป็นบางครั้งที่ได้กล่องแบบนี้ บางครั้งก็จะได้กล่องแบบเป็นสกอตเทปแปะนะคะเนาะ ข้างในของเขาก็จะมีใบลายเสร็จใบรายการมาให้นะคะ ของ3ชิ้นนะคะ ของ3ชิ้น ก็เป็นครีมทาหน้าของป้าโมนา แต่ใช้ชื่อลุงสั่งนะคะ อันไหนเป็น night อันไหนเป็น day อ๋อ อันนี้เป็น night cream นะคะ อันนี้เป็น day cream นะคะ ป้าโมนามีความสงสัย day cream ส่วนอันนี้ โหเย็นมากเลย อันนี้เป็นครีมเช็ดเครื่องสำอางนะคะ มีเป็นครีมบำรุงในตัว เขาเรียกว่าเหมือนเป็นโลชั่นในตัวเลยนะคะ ป้าโมนาใช้ของยี่ห้อนี้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะ ของวิชชี่ครีมเกี่ยวกับหน้าใช้ของวิชชี่นะคะ ป้าโมนาอยากดู day cream อันนี้ night อันนี้ day ครั้งก่อนที่ใช้อะ night cream day cream อะเป็นของเพื่อนที่ได้มาจาก ของขวัญนะคะ ได้มาจากของขวัญ เพื่อนซื้อมาให้ ยังไม่ได้เปิดเลยใช้ดมแล้ว หอมนะคะ ดูเนื้อครีมนะคะ อันนี้เป็น day cream ส่วนนี้เป็น night cream นะคะ กลางวันกลางคืนนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ป้าโมนาใช้ก็คือเซรั่มนะคะ เซรั่มที่รอบดวงตาป้าโมนาจะใช้นะคะ อันนี้เป็น night cream นะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ เปิดดูแล้วนะคะ เนาะ ก็เป็น3ชิ้นนะคะ3ชิ้นที่ป้าโมนาใช้ night cream day cream นะคะ แล้วก็ตัวนี้เครื่องสำอาง3ชิ้นจ้า3ชิ้นตกประมาณ800กว่าโครนนะคะ800กว่าโครนก็ประมาณ 4,000 กว่าบาท นะคะ ของ3ชิ้นนี้น้ำหนัก392กรัมนะคะ392กรัมอันนี้50 ml 50 ml อันนี้200 ml ก็300กว่าเนาะ อันนี้200เป็น300 392 ml ก็น่าจะมีเป็นพวกกล่องด้วยนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้เลยจ้ามื้อนี้จะกิน ผัดไทยก็เป็นผัดไทยสำเร็จรูปนะคะ ผัดไทยโลโบนะคะไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นผัดไทยไหมคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ